สวัสดีครับท็อปท็สปนหมายสุขครับผมรับบทเป็นตุ้มเม้งครับอยู่กนกครับตุ้มเม้งเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนที่เข้ามาเรียนช่างเนี่ยเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับก็คือในเรื่องอาจจะไม่ได้เล่าถึงป้ามาของตุ้มเมง้งแต่ว่าเขามีเป้าหมายในการมาเรียนช่างเพื่อจบออกไปเพื่อทํางานเป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลปามาให้ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการมาเรียนช่างของตุ้มเม้งจะเป็นการเรียนที่ไม่ได้มาแค่ มาเพื่อเกเรมาเพื่อแบบตีรันฟันแทงมาเพื่อแบบเก่าเราจะโจรเราจะเทอะไรเงี้ยครับไม่ใช่แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดหน้าคิดหลังจริงๆถ้าเลี่ยงได้ก็อยากใช้เพื่อเลี่ยงแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยโตวตุ้มเมงเ,งเองก็ลุยได้เหมือนกันวันที่เราผ่านมาแล้วเรามองย้อนกลับไปเราอาจจะมีทางแก้แต่ในวันนั้นเนี่ยถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆมันก็คงการเข้าใจกันมันก็คงไม่ได้ไม่ได้สามารถกล้าพูดเต็มปากเฮ้ยเม้งไม่ต้องไปก็ได้เว้ยมันก็จะรู้สึก,ปกแปลก สำหรับเม้งเองการที่ไม the well. so, ่ไปกับเพื่อนมันก mm ็เหมือนแบบหนึ่งเราไม่ใจสองเราทิ้งเพื่อนเนื้อหาของโฟกิงภาค2ไม่ใช่แค่เด็กช่างตีกันครับมันมีพื้นฐานแล้วก็มันมีปัญหาในหลายๆแง่มุมที่ยังคงเกิดอยู่ยังคงไม่ได้ถูกแก้ไขแล้วก็ต้นตอของปัญหาหนังเรื่องนี้นะอาจจะได้เห็นทั้งสถาบันครอบครัวสถาบันการศึกษามุมมองความรักของเพื่อนฝูง น่าจะได้ครบรถในภาคนี้นะครับผมอยากให้ลองมาดูกันนะครับในโรงภาพยนตร์กับโปรคิงสครับ